ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ມາພົບກັບສາວຢູອີກຄັ້ງເນາະ. ມື້ນີ້ກໍຕາມເຄີຍທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ ສາວຢູມີແຕ່ຊ່ວງນີ້ພາທ່ານຜູ້ຊົມມາເບິ່ງການຕິດຈັກຈັ່ນ ການເອົາຈັກຈັ່ນແບບວິຖີທຳມະຊາດ ວິຖີດັ້ງເດີມເນາະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ. ກັບຈັກຈັ່ນແຖວບ້ານສາວຢູນີ້ ມັນຍັງບໍ່ໄດ້ສູນພັນ ຍັງເປັນທຳມະຊາດຢູ່ເນາະ. ຮອດລະດູການມັນກະມາ ມັນກະເປັນ ມັນກະມີເນາະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ. ເບິ່ງສາວຢູຈະຖ່າຍທ່ານຜູ້ຊົມເບິ່ງບັນຍາກາດ ທາງໄປເບິ່ງຊາວບ້ານເຂົາຕິດຈັກຈັ່ນເນາະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ. ນີ້ເຂົາເຈົ້າຕິດນະ ແຄມຄອງເດ້ນີ້ໄດ໋ ແຄມນ້ຳນີ້ ວິວທຳມະຊາດງາມຫຼາຍທ່ານຜູ້ຊົມ. ເບິ່ງ ໄດ້ຫຼາຍຮອດ 100 ແລ້ວບໍ່? ມາເບິ່ງຈັກຈັ່ນເຂົາກ່ອນ. ຂີ່ລົດມາແຕ່ມາໃສ່ພຸ້ນ ອັນນັ້ນລະວະ. ປ້າ ໃສ່ເຕັມອັນນີ້ເສືອຢ້ານຫຼາຍເຕີບເນາະ. ໝົດມື້ນີ້ໄດ້ຫຼາຍແລ້ວນີ້ຂະໜາດ. ໂອ້ ເຂົາເຈົ້າໃສ່ອັນນີ້ເລີຍເດ້ທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ ມັນຈຶ່ງກວ້າງ. ຄັກໆ ພຸ້ນ ພາບສີ່ ພາບຫ້າ ປ້າ ສອງ ສີ່ ຫ້າໂຕ. ແຖວນີ້ມັນຕົ້ນມັນຕ່ຳແນ່ເນາະ ພໍເອົາ. ຢູ່ທາງພຸ້ນລະຕົ້ນສູງ ນັ້ນລະເບີ ຢູ່ທາງນັ້ນລະຕົ້ນສູງສູງ ເອົາຍາກ ຄ່ອຍໄປຕິດວານຊືນ. ເສນາງ ມາແຕ່ເຊົ້າພຸ້ນບໍ? ແລ້ວຈັກໂຕແລ້ວ ເບິ່ງໄມ້ບັກໜັກໆນີ້ ຕາຍລີ ອູ້ ເກັ່ງແທ້ເຮີ້ຍ. ໄປໄດ້ຂີ່ລົດຈັກອັດສາມມາ ວານນີ້ກໍມາບໍ? ໄດ້ຈັກຮ້ອຍວານນີ້?
ວານນີ້ໄດ້ 500
ວານນີ້ໄດ້ 500 ປ້າດ
ຄົນກໍໄດ້ ຄົນມັນຫຼາຍ.
ເຈົ້າຂາຍນຳບໍ ຫຼືຕິດໄວ້ກິນ? ເອີນະ ແມ່ຄວາມ ຂາຍນຳ ຕິດໄດ້ຫຼາຍໆແລ້ວຂາຍ ແລ້ວໄປຕິດອັນນັ້ນລະໄປ ຕິດຕອນທ່ຽງເຂົາກໍມາເອົາແລ້ວເນາະ. ເອີ ຕິດຂາຍ ປະມານວິດສົງການມັນກໍບໍ່ຢາກມີແຫຼະເນາະ ແຕ່ລະປີ. ເອີ ແມ່ນລະ. ເບິ່ງວິວທຳມະຊາດງາມຂະໜາດທ່ານຜູ້ຊົມເບິ່ງ ງົວຄວາຍມາກິນນ້ຳ. ດຽວສາວຢູຈະໄປເບິ່ງພາກນັ້ນທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ ຂີ່ລົດໄປເບິ່ງພາກນັ້ນ ຂີ່ອີຫ້າງເຮົານີ້ລະເນາະ. ອີນີ້ແຫຼະ เบิ่งนะท่านผู้ชม มีรถไถเอามาไฮ่มานาเขาได้ท่านผู้ชมเอ้ย สาวยู้ก็ขับรถข้างเดียว จับคันเร่งนี่ คันเร่ง เบิ่งตารถก็ไปละ ไปนำกัน อ๋อ หมา หมาไล่งัว โอ้ย หมาพัดมาตัวใหญ่ไปไล่งัวน้อย พอดีสวบเอาเลยฮะ โอเค ไปท่านผู้ชมไปเลาะก่อน พาท่านผู้ชมไปเลาะก่อน โอ้ เห็นแบ้เห็นหยังโดดซะเลยหมา นี่ งามแท้ท่านผู้ชม วิวบักงามๆ โอ้ย ธรรมชาติ โอ้ย เย็นเด้ มื้อนี้บรรยากาศเป็นใจแน่ มันมืด มันบ่แดดท่านผู้ชมเอ้ย จักจั่นมันก็ฮ้องหลายคือเก่าเนาะ เห็นแดดเท่าใดมันแฮ่งฮ้อง ฮ้อง ฮ้อง แต่อันนี้ต้นต่ำ เดี๋ยวยับไปแล้วเด้อ ต้นสูงต้องได้ปีนต้นไม้ ต้องได้ขึ้นต้นไม้เลยท่านผู้ชมเอ้ย เอ้ย เห็นแล้วสาวยู้ เห็นว่าจะไปเบิ่งนะคะ เขาจักจั่นจั่งใด ดึงท่านผู้ชมไปหลาย สาวยู้หาบ่อนจอดรถก่อน หาบ่อนจอดรถได้เลยจะลงไปเบิ่งค่ะ เอาจอดแถวนี้แหละท่านผู้ชม น่าจะบ่มีรถใหญ่มา ไปเบิ่งก่อน พาท่านผู้ชมไปเบิ่งการติดจักจั่น โอ้ นองสล่างสล่างสล่างเลย เบิ่งนู่นวิวงามบ่ท่านผู้ชม วิวธรรมชาติงามหลาย นี่ ตัวนี้แฮงงาม มันเป็นน้ำเซเด้อท่านผู้ชมเอ้ย โอ้ มื้อนี้เขาเปิดน้ำแฮงขนาดเลย มา 2 วันหลังเขาปิดน้ำ มื้อนี้เขาเปิด นั่นคือน้ำเซบั้งไฟไหลลงไปบ้านมหาไชพุ่นแหละ อันนี้ก็เป็นน้ำคลองเทิน น้ำเทิน 2 นะท่านผู้ชม บรรยากาศ น้ำเย็นดีขนาดเลย เบิ่ง น้ำไหลคัก น่าจะเป็นคนพวกเอาหมอนมานำ เลยพากันมานอนกินข้าวเลยบ่จัก ก็ดังฟืนดังไฟคัก ลงไปทางใดละฮะ เขาเจ้าดังไฟ โอ้ ขึ้นต้น เดี๋ยวลงมาทางนี้ท่านผู้ชม ฝนตกมายิ้มมาย้อย มายิ้มมาย้อย มันเป็นสายห้องห้วย โอ้ ไม้ไผ่คือสั้นแท้ ป้า ต้นนี่หลายขนาดเนาะ มันต่ำคัก บ่สูงปานใด เอา เดี๋ยวมาแต่เช้าพุ้นบ่
เฮ็ด
ได้จังได๋ปลาเนี่ย ปลามอง
โอ้ย ซื้อนำเขาเจ้าเมื่อกี้นี่
ปลาคักแท้ มาแต่เสยมาใส่
บัดแกง
เจ้าก็มา มานะเผย ป้าเนาะ ฮู้จักติดเสยเจ้ากะ โอ้ ฮู้จักติดเสยเนาะเจ้ากะ <laughs> โย้ย แถวนี้ยังไข่ต้นต่ำ ผู้ทางผู้โด ต้นบักสูงๆ หนึ่ง โอ้ย ปิ้นกล้องเขา เขาบ่จื้อซ้ำ เจ้าแม่นผู้ใดมารวมมารวยอยู่ เออ ไปเฉย ไปเอิบ มื้อนั้นบ่ เมื่อวานนี่ก็มาบ่ เดี๋ยวจักร้อย ป้า ผู้ป่า ถงเท่าเลยอันนี้ เขาถงเท่าเลยป่านี่ เออ ป้า เบิ่ง เบิ่ง สังเกตเบิ่งเงี้ยวมันเนาะ ซุ้มหมดเลยต้นนี่หลายอีหลี แนวมาคือว่าเด่นคือฝนสิตกนี่ล่ะ เดี๋ยวๆ เห็นแล้ว เห็นแล้ว ปั๊บ นั่น ภาพสอง ภาพสาม เจ้ามาแต่มาซ้ายพุ้นบ่ อยู่บ้านแกงนี้ ไกล ส่วนหลายเขาย่างมาลัดมาทางนั้น เด็กน้อยขี่รถไฟฟ้ามา เบิ่งสายน้ำ มื้อนี้เขาเปิดน้ำเด้อมื้อนี้ได้ เปิดแฮงอีหลีคักขนาด คือฝนตกนี่ล่ะมันยืนนี่ หรือว่าเงี้ยวแม่นบ่ ของเพยห้อยต้นโยนนี่ ฝนตกแล้วท่านผู้ชมไหม เบิ่งนู่นนี่ ป้าหลายแท้ต้นเนี่ยจนก้ำอยู่ ขึ้นนะแม่นาง ขึ้นต้นนี่แล้วเอางานนั้นนะป้าก้ำอยู่ หลายเลยท่านผู้ชมไม่ตัวนี้ก็ได้ หาก็มาได้นี่ฮะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 8 โมงเช้า ถือว่าดำชั่วโมงนึงได้หลายซ้ำนี่ถือว่าโอเค ของผู้ใดอันนี้เขาเฮียบ่ของเขาเฮียบ่ หมดต่อหมดแล้ว ต้นนี่นะหลายนี่ งานนะทางก้ำอยู่ ผู้ เราเข้าไปเอาในเพื่อใหญ่อุ่น ฝนตกแล้ว ฝนตก ฝนตก ฝนตกแล้วท่านผู้ชม ผมบ่ได้ตกแฮงปานใด ป๊อ คักอีหลี น้ำนี่เขาต้องเปิดเต็มที่เลย สุดยอด สุดยอด ลงมาแล้วผู้ยานกองนะ เสร็จสิบ่ตกต้นไม้ซะบ่ เขาติดต่ำๆ ได้ฮู้แล้วบัดนี้ เขาบ่ได้ติดสูงท่านผู้ชม ต้นนี่ก็ต่ำนี่ ถ้าขึ้นต้นไม้ได้ละได้หลาย ส่ำนี้ก็ถือว่าต่ำเนาะ บ่สูงส่ำทางสาวยูไปช่วงนั้นนะ ช่วงคลิปก่อนๆ นะ สูงแฮงขนาดนั้นเนาะ เออ คนแถวพู้นหลาย ต้นไม้หักสูงซะแต่ สูงแท้ได้ทางนั้นได้ ขึ้นไปแล้วลงมาบาดเดียวบ่ตอนเมื่อ โอ้ มันสูง แถวนี้ยังไคแน่ มันต่ำพอได้นี่ ส่ำนั้นถือว่าต่ำได้นี่ พาเดี๋ยวมากินข้าวเช้า
มาตอน 6 โมง
เออ พาเดี๋ยวมาแต่เช้าเนาะ
มาของจันทร์บ่ฮ้อง ทางอีกมัน
มันลักเนาะ ต้องได้อาศัยเห็นกบโดบอยู่จำอัน เดี๋ยวคือง่าทั้งมันก็เห็นแต่ตัวดำๆ แต่มันบ่ฮ้อง
หรือ มันบ่ฮ้อง บ่ลัก
หรือว่าเป็นน้ำมันบ่แดดบ่ หรือว่าจังใด
มันบ่แดดเลย มันบ่แดด มันสั่นลัก เริ่มฮ้องแล้ว
แต่ละมื้อฮอด400-500 พู้นแหล้วเนาะ กินหมดมื้อเนาะ
700-800
หั่นเด้
บางคนผู้เขาไว้ได้เป็นพันโต
คือเขาอัน จักเอื้อยเพียง มักมานำเอื้อยสุกดอกปีกายนี่ เขาเจ้ามักไปติดทางนะ เออ บ่เอาลงมาพับ 10 ก็มีบางเทื่อ
มันนี่ก็ได้นะ พับ 10 พับ 5 มัน
หากไม้เรายาวเท่าใด
จั่นบ่หลายมัน
ไม้เรายาวครับ
ลงเลยนะเออเอิญ
มันรักกว่า
ไปละ
รักคุณท้องนอนเสีย
เออ จังน้อยพู้นแหละ มันแดด อันนี้มันยังบ่แดด มื้อนี้เขาก็เปิดน้ำหลายแน่
วัน
เออ วันคานเราเปิดน้ำหลาย วันราชการแล้วเขาเปิดหลาย วันอาทิตย์แล้วเขาบ่เปิด ไปเต็กๆ ซ้ำสิเอิ้น ค่อยนำจักจั่น แม่ค้าเขามาฮับซื้อฮอดพี้บ่
ซื้อปลานะมันอีสานนะ เรามาใส่หม้อเด็ก เรามาซื้อจักจั่น เอามา
เออละแม่นความ เขาเอานั่นเลยแม่ค้า
แม่ค้า 30,000
แสดงว่า 100 ตัว 30 เออ ก็พอขายอยู่เด้อ คือเอื้อยอันนั้น มื้อนั้นเราได้ 800 เอื้อยหมู่เอื้อยสุกนะ ตอนเช้าได้ 800 นั่นได้ เลาะบ่ายยังพอนั้น เราลงเอามา 800 เอาลงมาขาย
ก็บ่กินบ่ละคน ได้เที่ยวมาเด้อ
มาแต่เช้าเนาะ เพิ่นมาก็ได้
คนเอ้ย ติดอันไปที่เห็น
เอ้ย ตังมาแล้วพาไปติด
แม่นบ่มีละไม้นะก็ไปละ ไม้ตกเลย ไม้สิเฮียล่ะ บ่ขึ้นเทิงบ่โปน
ไผแน่อยู่ไกล พาเดี๋ยวลัดมานะนี่เนาะ
หลายละ จักแล้วมันบ่มีจักจั่น มันบ่ให้ที่ไปที่เดียว
ไม้ก็สั้นเหรอ เขาจะขึ้น เขาขึ้นกับมีบทติด
ผู้เขาล่างมา ขี่รถไฟฟ้ากระทึกตามสายน้ำ
พี่ ลบมาก่อนเนาะ
ไปนำเสียงจักจั่น สิลบแนวใด
ไปกินข้าวมันค่อยบ่มาเยอะ
บ่ค่อยปั้นข้าวแล้วค่อยออกมาเลาะถ่ายวิดีโอ เลาะเบิ่งยังที่ไปทางนั้นอีกได้เหรอ ทางต้นไม้สูงๆนะ คนไปหลายละ เบิ่งเด็กน้อยเขาพากันไปท่านผู้ชมขี่รถไฟฟ้าไปขะแม่มขะแม่มขะแม่มเราเห็นนะเนาะ โอ้ บรรยากาศกัน มันนี่มันมืดครึ้มเนี่ย คนเขาอาบ่เจอหลาย คือช่วงแดดทั้งหลาย ลมพัด โอเค คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆท่านผู้ชมเอ้ย อย่าลืมฝากคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวยูเด้อ ขอมกขอบใจละลาย